สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำทะเลผัดผงกะหรี่ค่ะ ค่ะ ก็จะมีปูอัด ปลากระพง กุ้งสด ปลาหมึกสด ไข่เป็ด ไข่ไก่ นมข้นจืด น้ำมันพริกเผา พริกเผา กระเทียมสับ หอมใหญ่ ต้นหอม ผักชี พริกชี้ฟ้า ผงกะหรี่ ผงขมิ้น ผงปรุงรส ซอสปรุงรส ผงชูรส จากนั้นก็จะเป็นซอสหอยนางรม ลงมือทำเลยค่ะ เตรียมหั่นผักไว้ค่ะ หอมใหญ่ ค่ะ ส่วนพริกเราก็หั่นไว้แล้วนะ ผักเราก็หั่นเตรียมพร้อมไว้แล้วค่ะ พักไว้ค่ะ ส่วนปูอัดหั่นเป็นท่อนแบบนี้ค่ะ กระเทียมสับหยาบ กุ้งปลาหมึกปลากระพง หั่นเป็นชิ้นล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนผักเราก็เตรียมพร้อมหั่นท่อนยาวๆนะคะ ผักหั่นเป็นท่อนยาวๆค่ะ ค่ะ จากนั้นทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมีไข่เป็ดแล้วก็ไข่ไก่นะคะ ส่วนผสมต่างๆอยู่ใต้คลิปค่ะ ซอสหอยนางรม จากนั้นเป็นน้ำมันพริกเผาแล้วก็พริกเผาค่ะ ผงขมิ้นแล้วก็ผงกะหรี่ค่ะ ผงขมิ้นใส่เพื่อสีสวยนะคะ ผงชูรสค่ะ ใครไม่ชอบตัดออก ผงปรุงรสค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ นมข้นจืด ค่ะ เราคนส่วนผสมเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นทำขั้นตอนต่อไปค่ะ จากนั้นใส่น้ำมัน ตั้งน้ำมันให้ร้อนค่ะ ใส่กระเทียมสับลงไป ผัดกระเทียมให้มีกลิ่นหอมค่ะ ค่ะ จากนั้นใส่กุ้งปลาหมึกลงไป ปลากระพง ปูอัดใส่ทีหลังค่ะ ใส่หอมใหญ่ลงไปค่ะ ปูอัดค่ะ จากนั้นใส่ส่วนผสมที่ผสมไว้ลงไปเลยค่ะ เราจะเอาไข่เยิ้มๆนะคะ จากนั้นใส่พริกต้นหอมผักชีลงไปเลยค่ะ ปิดแก๊สค่ะ เราจะเอาเยิ้มๆแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ทะเลผัดผงกะหรี่ค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ ทะเลผัดผงกะหรี่ค่ะ สีสวยมาก ทะเลผัดผงกะหรี่แล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ